ใบงานที่หก การต่อวงจรมอเตอร์กระแสตรง เข้ากับตัวต้านทานปรับค่าได้ และสวิตช์สามทาง ขั้นตอนแรก ต่อขั้วบวกจากแหล่งจ่ายเข้าตัวต้านทานปรับค่าได้ ออกจาก ตัวต้านทานปรับค่าได้ เข้า โวลต์มิเตอร์ และนำขั้วลบจาก แหล่งจ่าย เข้า ขั้วลบของโวลต์มิเตอร์ ลำดับต่อไป ต่อ ขั้วบวกจากโวลต์มิเตอร์ เข้าขั้วที่หนึ่ง ของสวิตช์สามทาง ลำดับต่อมา ต่อขั้วที่สามของสวิตช์สามทางเข้า ขั้วที่หกของสวิตช์สามทาง ลำดับต่อมา นำขั้วลบจากโวลต์มิเตอร์มาเข้า ขั้วที่สองของสวิตช์สามทาง ทำการต่อจากสวิตช์ขั้วที่สี่จาก สวิตช์สามทางเข้าขั้วที่ห้าของสวิตช์สามทาง ทำการต่อมอเตอร์ ขั้วบวก เข้าขั้วที่สี่ของ สวิตช์สามทาง ขั้วลบ เข้า ขั้วที่หกของสวิตช์สามทาง เมื่อทำการต่อวงจรเสร็จแล้ว เราจะทำการทดสอบวงจร จากนั้น เราจะทำการ ปรับค่าตามใบงาน ที่กำหนด และสังเกตการขึ้นลงของ ลิฟต์ เป็นอันเสร็จสิ้น